สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOHMALONEและพบกับผมโอมครับวันนี้โอมจะมาพูดหนึ่งประเด็นฮะที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจแบบสุดๆของนาโอยะ อิโนอุเอะหรือไอ้ monster ครับบุคคลชายที่ยืนบนจุดสูงสุดของเอเชียครับเป็นนักชกที่เก่งที่สุดแล้วเทียบกันแบบปอนต่อปอน number one ของเอเชียแล้วก็เป็น number two number three ของ โลกเรา นะฮะก็ถ้ามีอูซิกมีคอฟอร์ดก็มีนาโอยะ อิโนอุเอะนี่แหละที่ยืนหยัดอยู่และเก่งมากๆนะฮะ เก่งขนาดไหนไม่เคยแพ้ใครครับแล้วนาโอยะรอบนี้ได้โอกาสดีจากตัวของตุรกีอาซิกนะฮะซึ่งตุรกีอาซิกเนี่ยผมไม่รู้ว่าออกเสียงยังไงนะฮะ เขาเป็นป๋าดันแห่งวงการมวยโลกครับเราจะเห็นพี่คนเนี้ยโพกผ้า โพกหัว นี่ฮะเจ้าของริยาดซีซั่นครับริยาดซีซั่นคืออะไร ริยาดเนี่ยคือเมืองน่าจะเป็นเมืองหลวงของซาอุดิอาระเบียซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นแหล่งศูนย์รวมของ พี่น้องชาวมุสลิมทั่วโลกครับที่เขาจะเข้าไปประกอบพิธีเนี่ยซึ่งเป็นพิธีสำคัญทางศาสนาซึ่งแน่นอนนะครับว่า ตัวอาซิกตุรกีเนี่ยเขาเป็นป๋าดันเขาชอบมวยมากแล้วเขาก็จัดริยาดซีซั่นขึ้นมาก็ตามชื่อเลยครับริยาดซีซั่นก็มาจากชื่อเมืองนะฮะแล้วก็ริยาดซีซั่นเนี่ยเป็นเหมือนสมาคมเป็นเหมือนองค์กรมวยอันหนึ่งที่ อัดฉีดนักมวยแบบมหาศาลแล้วเขาจัดมวยแบบ big fight มาแบบเยอะมากซึ่งปัจจุบันมวย big fight เนี่ยอยู่ที่ซาอุดีอาระเบียหมดโดยการจัดของริยาดซีซั่นซึ่งเจ้าของคือตุรกีอาซิกเนี่ยแหละ นะฮะไม่ว่าจะเป็น fight ของเจ้าตัวของคอฟอร์ด กับมานิมอฟล่าสุดเนี่ยที่มีอีมิเนม มาร้องเพลงเปิดตัวให้ซึ่งอีมิเนมเนี่ยเป็นเพื่อนกับคอฟอร์ดอยู่ละแต่การที่จะดึงอีมิเนมมาร้องเพลงเปิดตัวให้ได้เนี่ยและจัดมินิคอนเสิร์ตเนี่ยบอกเลยว่าริยาดซีซั่นไม่ธรรมดานะครับนอกจากนี้ fight dream fight อย่างตัวของ Dmitry Bivol vs กับเบเทบีเอฟ ก็ถูกจัด ที่ริยาดซีซั่นเนี่ยแหละแล้วริยาดซีซั่นก็เป็นผู้จัดซะด้วยสิแถมไม่พอต่อยที่ซาอุดิอาระเบียด้วย นะครับนอกจากนี้แล้ว ถ้าเป็น fight ในอดีต floyd mayweather กับ conor mcgregor ก็ได้ หรือว่าจะเป็น floyd mayweather กับ แพ็กแมนแมนนี่ปาเกียว บอกเลยว่าถ้าตอนนั้นริยาดซีซั่นเกิดแล้วนะสอง fight นี้จะต้องถูกจัดที่ริยาดซีซั่นเท่านั้นเพราะว่า ได้เงินเยอะที่สุดในโลกครับทุกคน มันไม่มีที่ไหนให้เงินเยอะกว่านี้ อีกแล้วนะจ๊ะไม่มีแล้วอเมริกาก็ให้เงินได้ไม่เท่ากับริยาดซีซั่น นะครับเพราะว่าฟอยเนี่ยที่ทำเงินเยอะๆกับแมนนี่ปาเกียวเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากการขาย pay-per-view ครับ เขาเลยได้ส่วนแบ่งเยอะ Conor McGregor ก็เป็นอีกหนึ่งในจุดนั้นเหมือนกัน แต่ระยะ season นี้ครับคนที่ให้ค่าตัวนักมวยเยอะที่สุดนี่อยู่ที่ตุรกีอาซิกล้วนๆครับ และแน่นอนครับว่ามันก็อาจจะสอดคล้องกับ นโยบายประเทศเขาที่ต้องการที่จะผลักดันประเทศที่เป็นประเทศค้าน้ำมันอันดับต้นๆของโลกนะครับ อย่าง ซาอุดีอาระเบียให้มันเป็นเหมือนดูไบเพราะว่าดูไบเนี่ยเขา หยุดจากการค้าน้ำมันมาก็กลายเป็นการจัดเป็นประเทศที่เป็นการท่องเที่ยวแบบ high-end นะโรงแรมหรูมากกว่า 5 ดาว 6 ดาว 7 ดาว 8 ดาวอะไรอย่างเงี้ย นี่ครับตึกเบิร์จคาลิฟาอะไรอย่างเงี้ยก็เน้นแบบ extreme เป็นกีฬาอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาก็อาจจะเห็นวิสัยทัศน์จากดูไบที่ทำแล้วมันประสบความสำเร็จครับ ซึ่งทางฝั่งของซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขากำลังจะทำเมือง แนวยาวอ่ะที่เป็นเมืองแนวยาวอยู่กลางทะเลทรายเลย ก็มีวิธีการสร้างแบบโอ้โหอีกแบบ long term นะฮะ แต่ว่าในอนาคตเขาจะกลายเป็นเมืองมหาอำนาจทางด้านการท่องเที่ยว แน่นอนนะครับว่าซาอุดิอาระเบียกำลังทำแบบ สถาปัตยกรรมแบบใหม่ที่ออกมาอยู่กลางทะเลทรายแล้วผมเห็นแบบรายการ Go Went Go นะฮะรายการพี่บาสนะฮะวิลสันนะฮะถ้าใครดูลองไปดูที่เขาไปเที่ยวซาอุดิอาระเบียคุณจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีแบบ เมือง ที่จัดอยู่กลางทะเลทรายแต่เป็นที่พักอ่ะ ซึ่งสวยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรมเป็นอะไรก็ตามเฮ้ยอยากให้ลองไปดูแล้วผมก็เห็นได้ว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยเป็นประเทศที่เขาพัฒนามาได้แบบรวดเร็วมากๆซึ่งในอดีต คุณพ่อผมทำงานอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียครับ ก็พ่อผมยังบอกเลยว่าเขาเนี่ยปั่นไฟตอนกลางคืนเนี่ย โดยการใช้น้ำมัน ฟังไม่ผิดนะฮะปั่นไฟเพื่อให้ไฟสว่างเนี่ยโดยการใช้เครื่องปั่นไฟผ่านน้ำมัน อย่างเดือด ผมบอกเลยว่าอย่างเดือดนะครับซาอุดิอาระเบียนี่คือใช้น้ำมันเป็นน้ำนะครับเพราะว่าเขาเป็นแหล่งผลิตน้ำมันที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกอยู่แล้ว ไม่ซีเรียสครับเรื่องน้ำมัน แต่ต่อจากนี้ไปฮะองค์กรมวยสากลต่างๆเนี่ย จะอยู่ที่ซาอุดิอาระเบียหมดครับแล้วก็ big fight ใหญ่ๆเนี่ยจะอยู่ที่นี่หมด เพราะฉะนั้นตัวของนาโอยะ อิโนเอะคือหนึ่งในหมุดหมายที่ตุรกีอาซิกต้องการตัวมากที่สุด เพราะว่าเขาเป็นดาวเด่น เป็นดาวดังแล้วก็เป็นนักชกที่เก่งที่สุดแล้วในเอเชียนะฮะ ในญี่ปุ่นเนี่ยคือ number one ละ ในเอเชียเขาก็คือ number one ในระดับโลกเขาคือ ไม่เกิน number three ของโลกเรา แล้วแต่ว่าใครจะจัดอันดับให้ ถ้าเทียบกันแบบปอนด์ต่อปอนด์นะฮะเขาเก่งแทบจะที่สุดละ ซึ่งนาโอยะ อิโนอุเอะเนี่ย หลายๆคนเนี่ยคนไทยหลายๆคนเนี่ยชอบบูลลี่ หนีแหลมหนีแหลมหนีแหลมมันไม่ได้หนีแหลมทุกคนถ้ามันหนีมันจะหนีทำไม ดูฟอร์มเขาซะก่อนดูแถวที่นาโอยะต่อยมาทั้งหมดก่อนครับไม่ได้หนีแหลมแน่นอนนาโอยะไม่เคยหนีนะฮะเขาเก่งขนาดนั้นก็ไม่จำเป็นต้องหนีครับ การตีด้วยประวัติยาวเหยียด นะครับ บางคนบอกนาโอยะมวยส้วมต่อยแต่ในบ้าน <laughs> ทำไมต้องไปว่านาโอยะด้วยไม่รู้ว่าอิจฉาหรืออะไรนาโอยะไม่ได้เป็นมวยส้วมนะครับ และต่อยแต่ในบ้านถูกต้องครับต่อยญี่ปุ่นก็ญี่ปุ่นให้เงินเขาเยอะแล้ว FC เขาเยอะด้วยแถมไม่พอญี่ปุ่นเนี่ยเขาสนับสนุนชาติเขามาก โดยเฉพาะนักมวยคนไหนที่เก่งๆเนี่ยโอ้โหเขาดันแบบมหาศาลไม่อย่างนั้นมันไม่เกิดไฟท์ที่ what the fuck ที่สุดในโลกหรอกครับอย่างไฟท์ที่ floyd mayweather จูเนียร์ต่อยกับเทนชินถูกต้องไหมและมาแค่แป๊บเดียวแล้วโดนน็อกอ่ะนั่นแหละครับนี่คือความจริงว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจัดให้ได้หมดถ้าเขาอยากจะเห็นและเขาอยากจะดูเนี่ยเม็ดเงินเขาเยอะอยู่มหาศาลเขาทุ่มกับอุตสาหกรรมมวยมากสำหรับญี่ปุ่นนะไม่งั้นการ์ตูน มาโคโนอุจิอิโปอ่ะไม่ดังขนาดนี้หรอก และนาโอยะเนี่ยเขาก็เคยไปต่อยที่ต่างประเทศนะอเมริกาเขาก็เคยไปต่อยครับแล้วก็ชนะรวดด้วยไม่เคยแพ้ใครเนี่ยนะฮะนาโอยะเนี่ยล่าสุดเพิ่งจะหลดปากกาเซ็นกับตุรกีอาซิกของริยาซีซั่นไปนะด้วยมูลค่าสัญญาเนี่ยสูงถึง668ล้านบาท เนี่ยครับถ้าเทียบเท่ามูลค่าสัญญานี้ก็อยู่ราวๆประมาณค่าตัว1ไฟต์ของซาอุล คาเนโลอัลวาเรสครับ พอๆกันเลยคาเนโลต่อยไฟต์หนึ่งก็ราวๆประมาณ600กว่าล้าน อย่างตัวของเจ้าแท้ง400ประมาณนี้นาโอยะได้ไปเลยแค่สัญญานะครับไม่รวมค่าตัวนะฮะ นั่นเท่ากับว่ากอบโกยเงินมหาศาล เป็นคนที่รวยมากในญี่ปุ่นนะครับคือซื้อเครื่องบินส่วนตัวขับสบายๆแล้วหนึ่งลำนะฮะถ้าต่อยดีๆสัก 4-5 ไฟต์ นะอันนี้คือนาโอยะโนเอะซึ่งนาโอยะกล่าวใน IG ส่วนตัวของเขาประมาณนี้ฮะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับนี่ครับ นาโอยะกล่าวไว้ว่าข้อตกลงการสนับสนุนที่ได้รับการลงนามกับโครงการรัฐบาลซาอุดิอาระเบียหรือริยาซีซั่น นะฮะฉันมีความสุขมาก <laughs> ใครๆก็มีความสุขครับ ผมเป็นนาโอยะผมก็มีความสุขครับ600กว่าล้านผมมีความสุขแน่นอนครับนาโอยะครับที่เราสามารถทำลายอุปสรรคและได้รับการเซ็นสัญญาขนาดใหญ่นี้ได้โอเคเขาอาจจะมีปัญหาอุปสรรคต่างๆนะฮะซึ่งริยาซีซั่นเคลียร์ให้หมดและทำให้นาโอยะได้เซ็นจริงๆสักทีนาโอยะบอกว่าฉันคิดว่าการเซ็นสัญญาแบบนี้ในครึ่งหลังของอาชีพมวยสากลของเขา นี่คือครึ่งหลังละเขาผ่านมาละครึ่งหนึ่งนะฮะอันนี้คือครึ่งหลังในอาชีพละไม่ได้ว่าอาจจะต่อยไม่เกิน10ไฟอาจจะแขวนนวมแล้วก็ได้นะครับเพราะว่านาโอยะนี่แก่กว่าผมปีนึงนะปีนี้ก็32แล้วนะฮะน่าจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการเร่งอาชีพนักมวยที่เหลือของเขา นั่นทำให้เขาแบบต้องต่อยบ่อยขึ้นถี่ขึ้น และอาจจะเจอ big name ที่โหดขึ้นหนักขึ้นนะครับทุกเกมต่อจากนี้จะเป็นเกมสำคัญที่ผมจะไม่สนใจแล้วนะดังนั้นช่วยสนับสนุนผมต่อไปนะฮะก็นาโอยะบอกว่าไม่รู้แหละจะเจอใครก็ตามไม่สนใจแล้วไม่ว่าจะมีอะไรจะปะทะกับใครจะเป็นยังไงต่อจากนี้ไม่สนใจแล้วนั้นพร้อมอัดพร้อมบวกหมดแต่แน่นอนนะครับว่าเขาบอกไว้ว่าแต่ต่อจากนี้มันคงจะยากกว่านี้นี่คือสุภาพบุรุษนาโอยะอิโนเอะ พูดไว้ใน IG ของเขานะฮะแล้วก็เป็นรูปที่เขาถ่ายคู่กับ ตัวของตุรกีอาซิกนะครับ บอกได้เลยว่าเราจะอาจจะได้เห็น gervonta Tank Davis ต่อยกับนาโอยะอิโนอุเอะรอดูคำพูดโอมไว้นะแล้วจำไว้นะครับว่าไอโอมโอมาโลนเนี่ยบอกไว้แบบนี้ อีกประมาณ 3-4 ปีไม่แน่ครับไม่แน่ ถ้าอยู่กับริยาซีซั่นนะครับผมบอกเลยว่าไม่แน่เกิดขึ้นได้แน่นอนเพราะว่าริยาซีซั่นจัดให้ได้หมดครับเงินเขาถึงแล้วก็ big fight ที่แฟนมวยอยากเห็นริยาซีซั่นเคาะมาให้เจอได้หมด ไม่ว่าจะสัญญายากเย็นขนาดไหนริยาซีซั่นเคลียร์ทางให้ได้หมดครับทุกฝ่าย happy ครับเพราะว่าเขามี money ครับและเป็นเงินที่เยอะและมหาศาลมากที่ไม่มีใครจ่ายให้ได้แล้วบนโลกใบนี้เพราะฉะนั้นใครอยากเห็น gervonta Tank Davis versus กับนาโอยะอิโนอุเอะแม้ว่า weight จะห่างกันไกลแต่ผมบอกเลยว่าไม่แน่ครับถ้าเป็นริยาซีซั่นนาโอยะอาจจะต้องไต่พิกัดก่อนเช่นปีหน้าไปที่130ไหมอีก2ปีนะครับและ135เนี่ยอาจจะไปไม่ถึงอาจจะขอต่อย catchweight ก็ไม่แน่ครับว่าแท้งอาจจะยอม drop ลงมาต่อย นะครับเพราะว่า weight 135แท้งทำได้สบายๆอยู่แล้วและแท้งก็ต่อยในพิกัดอยู่แล้วประมาณ133 134 135เขาต่อยต่ำกว่าเกณฑ์ตลอดนะฮะสำหรับแท้งเพราะงั้นถ้าจะต่อย133 132กับนาโอยะเนี่ยเป็นไปได้ครับที่แท้งจะลงมาต่อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูณวันนั้นว่าคุ้มไหมที่แท้งจะยอมมาต่อยและก็นาโอยะอยากต่อยกับแท้งอยู่แล้วครับเพราะว่าเป็น weight ที่ใหญ่กว่าเพราะงั้นนาโอยะไม่มีเสียฮะแต่แท้งก็ต้องพิจารณาดีๆเพราะต่อยกับมวยตัวเล็กกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมดครับถ้าเม็ดเงินมันพอนะจ๊ะอันนี้ก็พูดไว้กันตามตรงทุกคนมีแฟนๆมีความคิดเห็นกันเป็นตัวของตัวเองครับแทงความเห็นกันได้เต็มที่เลยแต่โอมกล้าบอกได้เลยว่าครึ่งหลังนี้จะเป็นอะไรที่ยากขึ้นสำหรับนาโอยะอิโนอุเอะนะฮะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าริยาซีซั่นเขาจัดแบบนี้เขาก็ต้องอยากได้รับเงินมหาศาลกลับคืนมาเหมือนกันและแน่นอนว่าตัวชนของนาโอยะเนี่ยมันจะไม่ใช่ตัวมวยก็ลอกปอกแปกป๊อกแป๊กปอแปรละอาจจะหนักขึ้นใหญ่ขึ้นถึกขึ้นแข็งขึ้น นะครับอาจจะเป็นอะไรที่ยากขึ้นดุดันขึ้น ซึ่งนาโอยะอาจจะต้องไต่พิกัด weight ที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้ เพื่อรับความท้าทายใหม่เพราะว่า 122 มันแทบจะไม่เหลือตัวชนแล้วนะครับจะรอให้แบมขึ้นมา ก็นาโอยะอาจจะแขวนนวมไปก่อนนะครับหรือแบมอาจจะไม่ขึ้นไปเลยเพราะว่ามีนาโอยะอยู่นั่นแหละ ก็อาจจะนานนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวเจ๋งๆไหนขึ้นมาปะทะกับนาโอยะได้อีก ซึ่งบอกเลยว่าแทบจะไม่เหลือแล้วจริงๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้กับนาโอยะอิโนเอะครับเขาคือ best of the best ของทางฝั่งเอเชียบ้านเรานะครับ แล้วก็คุณตูกีอาซิกนะครับก็คือเป็นไอดอลของโอมมาแล้วแบบโอ้โหจัดมวยแต่ละไฟท์นี่ the best จริงๆ ก็เชียร์มาโดยตลอดนะครับ ก็คลิปนี้ให้ข้อมูลทางด้านใดผิดไป หรืออะไรยังไงก็ตามขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นโอมก็พูดในมุมมองที่เป็นแฟนมวย fanboy คนหนึ่งนะครับ เราไม่ได้มีเจตนาอะไรเลย ก็รักริยาซีซั่นแล้วก็รักนาโอยะอิโนเอะที่สุดครับ บอกเลยว่าถ้าไม่มีริยาซีซั่นสีสันในมวยสากลโลกอาจจะเงียบลงก็ได้นะครับ เพราะมันมีเพียงแค่ไม่กี่สถาบันที่จัดเท่านั้นนะครับ แต่พอมีริยาซีซั่นขึ้นมาโอ้โห dream fight เราได้เห็นปีหนึ่งแบบ2ไฟต์3ไฟต์ด้วยกัน นี่คือที่สุดของที่สุดครับสำหรับริยาซีซั่น bye.